สวัสดีครับผมสุรสิทธิ์ชัยอุประนะครับแบรนด์คำตะล่อมครับผมต่อจากวิสาหกิจชุมชนของบ้านหนองเงือกนะครับจะเป็นการกลุ่มทอผ้าฝ้ายทอมือย้อมสีธรรมชาติบ้านหนองเงือกแต่แบรนด์ของตัวเองชื่อคำตะล่อมครับ จุดเริ่มต้นจากผมนะครับคือสืบมาจากป้าป้าเป็นคนสอนในการตั้งแต่การทำฝ้ายนะครับมาย้อมสีธรรมชาติแล้วก็ทอแล้วก็ทั้งสองขั้นตอนในการทำผ้าฝ้ายนะครับก็เลยผูกฝังกับตั้งแต่เด็กมาแล้วก็เลยนำผ้าฝ้ายพวกนี้มาแปรรูปเพื่อให้สร้างมูลค่าให้อัตลักษณ์ของชุมชนของเราด้วยครับผม ผ้าของเรานะครับจะเป็นลายอัตลักษณ์คือลายชาติพันธุ์ของคนยองคือจะเป็นลายดอกบัวเครือ ก็เลยทำให้เป็นจุดโดดเด่นในการขายแล้วก็จะเป็นการอนุรักษ์ของอัตลักษณ์ของเราไว้นะครับผม ที่เราไปขายทุกวันนะครับผมจะมีการบริการหลังการขายแล้วก็ติดตามลูกค้า ว่าเป็นไงบ้างพี่ชอบสไตล์แบบไหนเราสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบคอลเลคชันตามที่เขาต้องการได้ แล้วก็สีบางทีเขาเป็นแบบนี้สีได้ไหมเราก็จะปรับตามลูกค้าที่เขาต้องการที่ออเดอร์ของเรามาครับผม ผลิตภัณฑ์ที่ผมได้ออกแบบครั้งนี้นะครับเป็นเกี่ยวกับตามฤดูกาลผมก็เอาโทนสีฟ้ากับสีขาว เกี่ยวกับใกล้ๆกับหน้าฝนเนาะประมาณนี้ครับผมก็เลยเอา สไตล์นี้มาแต่ถ้าเป็นหน้าร้อนอาจจะเป็นแนวใบลำไยหรือไม่ก็สีมะเกลือนะครับผมเราจะปรับตามฤดูกาลทั้ง3ฤดูกาลครับผม การออกแบบครั้งนี้นะครับผมมั่นใจว่าปรับตามยุคตามสมัยผ้าฝ้ายใส่แล้วไม่ใช่ว่ามีอายุวัยรุ่นสมัยนี้ควรใส่ผ้าฝ้ายเพราะผ้าฝ้ายตอนนี้ใส่สบายแล้วสีเป็นสี earth tone สีธรรมชาติแล้วก็ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม อย่างไรก็ขอขอบคุณโครงการดีๆนี้จากกรมพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูนด้วยนะครับขอบคุณครับ